สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักพบกับคุณครูจินค่ะ วันนี้ครูจินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ ความหมายของคำค่ะ ครูจินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำว่า เดินค่ะ พร้อมกับได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่หรือว่าขาของเด็กๆนั่นเองค่ะ เรามาทราบความหมายกันก่อนเลยนะคะการเดินคือ การยกเท้าก้าวไปข้างหน้าค่ะ หรือการเคลื่อนที่ด้วยเท้า เราเรียกว่าเดินนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการปฏิบัติกันนะคะเราจะมีขั้นตอนในการปฏิบัติสามขั้นตอนค่ะมีสามท่าค่ะ ท่าที่หนึ่ง ให้เด็กๆนะคะเดินต่อส้นเท้าไปข้างหน้าสิบเก้าค่ะ ท่าที่สองให้เด็กๆเดินต่อส้นเท้า ไปข้างหลังสิบเก้าค่ะ และท่าที่สามให้เด็กๆทำท่าที่หนึ่งและท่าที่สองเอามารวมกันค่ะคือเดิน ต่อส้นเท้าไปข้างหน้าสิบเก้าแล้วก็เดินต่อส้นเท้าถอยหลังสิบเก้าค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ครูจินเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆจะได้อะไรบ้าง อ่าถ้าเด็กๆปฏิบัติเสร็จแล้วหนึ่ง เด็กๆจะได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กๆหรือขาเด็กๆแข็งแรงนั่นเองค่ะ สอง เด็กๆจะได้การทรงตัวที่มั่นคงค่ะ และสาม เด็กๆจะมีสมาธิในการจดจ่อในการเดินค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเดินกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะส่งท่าทั้งสามท่าที่เด็กๆปฏิบัตินะคะมาในไลน์กลุ่มห้องของเด็กๆนะคะคุณครูและเพื่อนๆรอชมคลิปเด็กๆปฏิบัติท่าอยู่นะคะสำหรับวันนี้ครูจินขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ